อายุเท่าไหร่ล่ะครับ50ค่ะห้าสิบโหรอเปตล็อกบนกับเติมไขมันที่ชั้นตาตามันดูเศร้าอ่ะมันหดูไม่ดีอาหาโบเลยตาลึกโบใช่ค่ะกี่เดือนแล้วครับ2เดือนครึ่งค่ะอ่ะพี่ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรครับพี่นกค่ะอายุเท่าไหร่ล่ะครับ50ค่ะห้าสิบโหรอใช่ค่ะทำอะไรไปครับทำเฟซล็อกบนกับเติมไขมันที่ชั้นตาโอ้โหเติมไขมันตาเติมตาลาหารคือตาลึกโบใช่ค่ะตาลกี่เดือนแล้วครับ สองเดือนครึ่งค่ะแล้วคือปังคืออะไรครับปังคือว่าคนเรามันอยู่ที่ดวงตาถ้าถ้าเกิดเราทําไปแล้วโห่นี้มันดีขึ้นน่ะเดี๋ยวเงินมันมาเองแล้วตอนนี้คือมาก็ทําไปแล้วก็เป็นเงินก้อนใหญ่มันก็ไหลเข้ามาเลยค่ะก้อนใหญ่เลยก้อนใหญ่เลยแล้วเราคิดว่ามันแบบมันเกี่ยวกันไหมเกี่ยวค่ะเกี่ยวพี่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วยเพราะว่าพี่ว่ามันเป็นโห่นี้ก็คือการที่พี่บอกว่าตามันดูเศร้าอ่ะมันโหนี้ไม่ดี เราคนทํางาน<ม>คนทําธุรกิจจริงๆมันก็มีส่วนแต่จริงๆอะ่ะส่วนหลกักในี่คือตัวเราอะ่ะใช่โมเฮงมก็เกี่ยวนะคะโอเคครับผมขอบคุณครับค,ค่ะ